ฉันมาทำอะไรที่นี่ หลังจากไปถ่ายบัตรอำเภอมาแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มานี่เนอะตะเลิดเลยนะคะ จากชุดถ่ายบัตรเลย <laughs> ต้องรีบมาเก็บก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก่เนาะ วันนี้จะเก็บไปเยอะๆเลย เพื่อจะเอาไปดอง เพราะวันนั้นยังไม่ได้ดองเลยนะคะ วันนั้นแค่ลวกกินกับน้ำพริกเนาะ นี่ โอ้ยตากล้องยังไม่ออกมาเลยนะคะ พี่น้องคะเมียชวนไปไหนไปหมด แต่ว่าการที่จะให้ถือกล้องนี่ต้องใช้ภาคบังคับเด้อผู้บ่าวบานคอยพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วหวัดดีครับป๊าป๊า
สวัสดีครับ
ป๊าป๊า gonna video for me <laughs> มุดแสน ดูหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> อะไรนี่ได้อ่ะ It's okay. Ah ja, is waar.
Is dat aan het filmen?
Die komt bij me? Ja. Kom tot hier.
Misschien voor de kaka.
มาเก็บกันเลยนะคะ นี่ดอกกำลังสวยเลยนี่ ดอกกำลังสวยเลย เก็บอย่างนี้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวผ่านไปอีกสักอาทิตย์ เขาก็จะบานแล้วเนาะบานเขาเรียกว่าบานเป็นใบหรอก เขาก็จะเป็นใบเราก็กินไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะกินช่วงนี้เลย ช่วงนี้เลยพี่น้องคะ เขาเรียกผักกุ่ม ไม่มีตะกร้าสวยๆใส่ถุงนะคะ แล้วเดี๋ยวตะเลิดไปช็อป เมื่อวานไปช็อปของไทย ฝรั่งจมแพงหลาย เดี๋ยวมื้อนี้ลองเข้าวัดของฝรั่งกันเด้อ <laughs> ฝรั่งบ่มีข้าวเนาะ มันแพงย้อนข้าวแหละบ้านเฮานะ <laughs> นี่เลยนะคะพี่น้องคะ กลมตัวเทียป้า โอ้โห ตากล้องไปสักไก่เลย แก๊กโซแบะ นี่ เนี่ยกำลังเลยนะคะ สวยๆ ฉันมาทำอะไรที่นี่ สามีบอกว่าช่วงหน้านี้เมียไปไหนมองหาแต่แนวกิน เดินนี่จะสะดุดมองหาแต่ข้างทางนะคะแหงนขึ้นบนฟ้า <laughs> เมื่อมองฟ้าหาแต่แนวกิน <laughs> ไทยแท้ อยู่ได้บ่อดตาย หาแต่แนวกินพี่น้องจ๋า วันนี้จะเก็บเยอะๆหน่อย ทดลองนะคะ ดอกชื่อเขาชื่อ ลืมแล้วชื่ออะไรนะ <laughs> ป๊าป๊า what is name เมเปิล ดอกเมเปิลนะคะ ผักกุ่มฝรั่ง จากพี่น้องชาวไทยกลุ่มเก็บผัก ต่างแดนเนาะที่แบ่งแชร์ว่ากินได้นะคะลวกกินกับน้ำพริกบางคนกินสดด้วยซ้ำเนาะ ตัวยายจ๋าว่ารสชาติสดนี่เขาจะไม่เท่าไหร่สำหรับเราเนาะแล้วแต่คนชอบนะคะเขาจะหืนนิดๆบางคนเขาดองเขาก็จะลวกก่อนนะคะนอกน้ำเย็นแล้วก็มา ดอง แต่ตัวยายจ๋าจะดอง ตามสูตรที่เรากินเนาะ ต้นเขาไม่ใช่น้อยๆนะคะเป็นต้นไม้ประดับ รู้สึกว่าเป็นต้นไม้ประจำชาติของ เดนมาร์กหรือเปล่าเมเปิลเนี่ย <laughs> มาด้านนี้เลยค่ะ ป๊าป๊าแกดูชุดเก็บผัก
Dat is genoeg.
<laughs> นี่
Nou.
เขาบอกยังไม่พอเหรอยัง
Een beetje bloemetjes laten ook, hè.
มาจะเอาไป ดอง ฮะ
Een beetje laten de bloemetjes komen.
<laughs> ฝรั่งบอกว่าเธอจะไม่ให้เขาเหลือเป็นดอกไม้ธรรมชาติสวยงามบ้างเลยเหรอ อยู่จะกินหมดเลยเหรอว่างั้นฝรั่งบอก Laat de bloemen สวยงามว่างั้น Die binnenkort geen bloemen meer, die komt braadje ฮะ มันก็จะออกมาเป็นใบแล้วพอใบแล้วก็กินไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้จะเก็บเยอะเลย ของอร่อยด้วยนี่พี่น้องเอ๋ย ไปลวกกินกับป่นปลา ดองแล้วกินกับส้มตำนะคะ แต่ต้องมองนะ เขายิ่งว่า คนไทยอะไรนะ <laughs> ทำไร ธรรมชาตินะ <laughs> จะกินอย่างเดียว เอาแค่กินเนาะต้นเขาใหญ่นะคะเพียงแค่เราไม่หักกิ่งของเขาก็โอเคแล้ว อ๋อ เก็บกันเยอะๆเลยพี่น้องคะ เพราะเราดองแล้วเขาจะยุบเหลือนิดเดียวเอง ดองจะได้ไปกินนานๆเนาะ ได้ไปกินนานๆกินกับส้มตำเผื่อๆพี่ๆเขาด้วยนะคะ โอ๊ย อยู่ข้างทางนะคะอยู่ข้างทางข้างในนี้ก็จะมีต้นใหญ่เหมือนกันเป็นโพสต์เขาเรียกว่าเป็น สนามฟุตบอล
Oei.
อุ้ย stop and new stand stop and new stand มาเก็บวันนี้ต้องเก็บให้พอเลยนะคะถ้ามาอีกสัก 3-4 วันก็ไม่เหลือให้เก็บแล้วพี่น้องจ๋า เนาะสามีชวนเข้าไปในป่าข้างใน เก็บแค่ตรงนี้ก็พอแล้วที่รัก ต้น เมเปิลนะคะส่วนมากเขาจะปลูกเป็นต้นไม้ประดับในเมืองไปข้างทางเนาะไปทางไหนตอนนี้จะเห็นต้นเมเปิลเนี่ย กำลังออกดอก นะคะก่อนที่เขาจะออกใบเนาะ นี่แหละคือการแบ่งแชร์ของคนไทยเรานะคะจากกลุ่มเพื่อน ที่คนไทยในต่างแดน Facebook เนาะที่จะได้รู้จักแล้วได้มาเก็บกินนะคะพี่น้องค่ะ เขาเรียกว่าต้องมีคนทดลองแล้วเนาะเราถึงจะกล้ากิน ค้นหาข้อมูลแล้วแต่ว่ายายจ๋ากินมาหลายปีแล้วนะคะพี่น้องไม่ต้องกลัว ไม่กลัวนะคะ Papa trek boven voor mij อันเยนะอักเตอร์ อุ้ยดีมีฝรั่งมาช่วยโหน <laughs> มีฝรั่งมาช่วยโหน การเก็บผักป่ากินเนี่ยบอกเลยถ้ามีโอกาสเนาะ มันเป็นความสุขมันเหมือนคล้ายๆว่าเราอยู่บ้านเรานะคะได้ไปขึ้นสอยเก็บผัก กับต้นไม้อย่างเงี้ยกับในไร่ในสวนอย่างเงี้ยบอกตรงว่ามันเป็นความสุขนะคะ เนาะหลายๆคนบอกน่าอายยายจ๋าเคยโดนว่านะคะสมัยก่อนว่า โอ้เป็นเมียฝรั่งไปเก็บผักอยู่ข้างทางบ่อายเขาบอก <laughs> บ่อายเด้อพี่น้องเด้อบ่อาย เพราะว่าจะได้กินแป๊บเดียวไม่กี่ครั้งเองนะคะ เนาะ ของอร่อย พอเราจากเมเปิลแล้วเราก็จะไปหา ผักเสี้ยนอุ้ยป๊าป๊าช่วยโหนหน่อย trekken
Dat is kapot, je hebt al genoeg.
เขาใช้ไม่ได้อะช่วยโหนโอ้โหอันนี้มันสูง ก็จะไปดอกแคนะคะดอกแคก็ต้นใหญ่หากินยากเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ในเมืองข้างทางจริงๆเราก็ไม่เก็บเนาะเพราะมันเป็นขี้ฝุ่นเขาเรียกว่าควน เขม่า ของ รถเนาะเราก็จะเข้าป่านิดนึง แล้วดอกแคเขาก็จะมีต้นสูงๆ เอ้ย โหนโหน โอ้ย มาจะหลุดมือ พอหลังจากดอกแคออกแล้วเราทีนี้เราก็จะไปเก็บ หญ้าตั๊กแตนนะคะพี่น้องขาตอนเนี้ย อุ้ย ดูมือ หนาว หญ้าตั๊กแตนป้าป้ากันอย่าให้เราเป็นแตร กันเดซะ
Dat gaat niet. Ik raak daar ook niet aan.
เยาแหวนอันเนี้ยแกลนะอัพ แตรกัน
Ah, dat gaat ook niet.
อะไร แตรกัน
Kom, dat gaat niet. Is genoeg.
โอ้เลยใช้ไม่ได้เลย แตกเอ็นเกีย
Ik raak daar niet aan. We zullen daar eens zien. In het straatje daar.
ก็มีอันเดียวกันดัน
Oh, zeg.
อยากเอาให้พอตรงเนี้ย มันสูง เนี่ยอยากได้ช่ออย่างเงี้ยนะคะใหญ่ๆหน่อย เขาบอกชวนไปข้างใน โอ้ย ข้างในมันลึกอะขี้เกียจเดิน รองเท้าเปื้อนด้วย โอเคนะพี่ก็ต้องขาลองเดินไปดูข้างในกับคุณสามีอันนี้ก็อยากได้เต็มเนี่ยอยากได้อีกป้าป้าIk wil nog hebben. Trek die in.
We kunnen daar eens zijn.
Nee, trek die in, dan wordt die groter.
Ik kan daar niet aan.
Hier, nemen we die. Ja. Ja, kom met die achter. Dank je, papa. บังคับนะคะ ใช้ภาคบังคับ เมื่อก่อนสามีไม่สนับสนุนนะเรื่องทำวิดีโอไปไหนมาไหนเนี่ยอุ้ยหน้าหงิกหน้างอแต่หลังๆมานี่ถือว่าโอเคนะคะเห็นเมียมีความสุข เนาะ แต่ว่าพาไปทำเอง ใช้นี่ต้องดูหน้าอารมณ์เขาก่อน <laughs> การถือกล้อง <laughs> ก็จะบังคับฝืนๆนิดนึง ถ้าว่างพาไปไหนชวนไปไหนไปหมด <laughs> แต่ทำเอง บริการตัวเองอันนี้คือความจริงนะฮะ <laughs> แต่ก็ธรรมดาเนาะค่อยเป็นค่อยไปนะคะไม่มีใคร จะทำให้เราได้ดังใจทุกอย่าง นี่สวยไหมช่อนี้ใหญ่มาก นี่ไง แกงอ่อมเห็นพี่เขาบอกว่าใส่แกงอ่อมก็ได้นะคะยายจ๋าก็ยังไม่ได้ใส่แกงอ่อมเนาะ จริงๆแล้วผักอ่ะเราจะใส่ทำอะไรกินมันก็ได้ทั้งนั้นน่ะนะแกงส้มเนาะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆวันนี้กับ การเก็บผักกลุ่มได้1ถุง เดี๋ยวจะเดินไปดูข้างในอีกเนาะเพราะว่าดองยุบแล้วก็เหลืออยู่หน่อยเดียวพี่น้องขา ยังไม่พอ ไปตามไปดูค่ะ อยากสวยออกจากอำเภอ อากาศไม่หนาวมากแต่ก็เย็นอยู่นะ สามีชวนเดินเล่นเข้าไปดูต้นข้างในพี่น้องคะได้มา เต็มถุงละแต่ยังไม่แน่นนะอยากได้เยอะๆนะ <laughs> อากาศครึ้มๆ อุ้ยความยากสวยไปท้ายบัตร <laughs> มาท่านี้เขามี เขาเรียกว่าอย่ารอเขาเรียกว่าเวลาอย่ารอนะคะถ้าเรามีโอกาสให้รีบ เพราะว่าอันนี้พูดตรงๆเลยเพราะว่า อย่างดอกเมเปิลเนี่ยวันนี้ยายจ๋าอยู่บ้านใช่ไหม พรุ่งนี้อยู่บ้านแล้วทีนี้กลับไปทำงานสามีทำงานแล้วก็ไม่มีโอกาสมาแล้วทีนี้อดเลยนะผ่านไม่เกิน 3-4 วันนี้เขาก็ บานแล้วเนาะ <laughs> คนมักกินพี่น้องจ๋า ธรรมชาติแสนสุข อยู่เมืองนอกก็บ่อดหากินไปทั่ว <laughs> อุ้ยมาดูกันเลยนะคะ เดินเล่นกัน นี่ก็ต้นเมเปิลนะคะ แต่เขาสูง ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ นู่นข้างใน สามีมาชวนเดินเล่น กับอากาศหนาวๆแบบนี้นะ เข้ามาแบบนี้เสียงนกดังสนั่นหวั่นไหวนะคะ ต้นนู้นมันลึกมากเลยอ่ะ มันลุยไม่ได้อ่ะ เออ Die andere Baum ist binnen หมออะไรมุดหมอมาว่า เข้ามาข้างในมันจะมีให้เก็บไหมอะเพราะว่าต้นเมเปิลเนี่ยเขาชอบเอามาปลูกประดับข้างทางด้วยซ้ำนะคะ Sie hat kein Bienen เนอะ
Mhm.
Ja เขาบอกเดินเล่นอีกนิดนึงตัวมีข้างใน
Kun je maar eentje staan? Ja.
Sie hat kein ข้างในป่าจริง ๆ ไม่มีแต่เห็นต้นนู้นอยู่ลึกๆมันเป็น spot นะคะ ที่นี่ที่คือสนามกีฬาเนาะอ๋อ ได้เดินสวิตหน่อยนึงก็ยังดี
Ja,
<laughs> ไปค่ะตรึกประสิทธิ์เคนนะข้างในไม่มีเด้อพี่น้อง มันมีแต่อยู่ข้างทาง <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวจะไปช็อปอาหารฝรั่งกันวันนี้เนาะ เรามาดูกันว่าเปรียบเทียบของไทยกับของฝรั่ง จะแพงกว่ากันขนาดไหนแต่ของเนาะ โอเคนะป้าป้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย